ปาตรงแบบสักประมาณเนี้ยตรง
เอออ่ะ
ให้มันสูงๆหน่อยตรงช่วงโคนดอก ไม่ได้ใส่แว่นเลยทีนี้นะคะ
ไปใส่ก่อนก็ได้นะ อ๋อ ตอนไหนใช้จากอันนี้เหรอโอ้มันได้เยอะอย่างนี้ล่ะ
นี่คือ เกสรตัวผู้วางไว้ก่อน
เกสรตัวผู้
ปาด ไม่รู้ว่ามันเป็นมอนมันจะ
ออกมาเป็นยังไงเนาะ
ติดไหมเนี่ยมัน
ได้ไหมพี่เกสร
กลัวมันจะคนละสายพันธุ์
ไม่ติดไม่เป็นไรเอามาลองไง แล้วเนี่ยมันมีตั้ง2ดอกที่ยังไม่ออก ยังไม่บานก็เอาไว้นี่ก่อน
เอาพิงค์ใส่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ส่วนมากพิงค์ก็จะใส่พวกเขียวๆลองใส่อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ข่มขืนต้นไม้ จริงๆอะถ้ามันสมบูรณ์อะตัวนี้มันจะอ้า
จะอ้าใช่ไหม หรือมันยังไม่บานหรือเปล่ามันเลยไม่อ้า หรือเปล่าพี่
มันหุบแล้วน่ะ
อ๋อ
เราก็จะข่มขืน โอ้โห ทำไมเกสรมันตูม ทำไม
นี่ได้ไหม ไม่ได้เลย
ฝนทำไว้เนี่ยทำให้มันอ้าแล้วเนี่ย ก็ใส่ลงไป
ใส่จับเดี๋ยวนะ หยิบมีแค่นี้เลยเหรอ
อันนี้ขาย200ใช้แล้ว พิงค์ไดมอนด์
ขาย200ขายได้ด้วย
โอ้ไปเอฟเขาไม่ทันเขาขาย200
เขาใช้แล้วอย่างเงี้ยนะ อันนี้ประมาณกี่สัปดาห์พี่มันถึง ใหญ่อวบขนาดนั้น
มันเป่งอย่างนี้ประมาณอาทิตย์กว่า
ฮะอาทิตย์กว่า โอ้เร็วมาก
นี่นะคะก็เป็นวิธีการผสมเกสรยิมโนนะคะ ผสมอย่างนี้นะคะ ได้ผลแน่นอนค่ะ เพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ